เมื่อเร็วๆนี้บริษัท ที ที ซี น้ำดื่มสยามจำกัดได้จัดแถลงข่าว ที ที ซี Swing for a While สองพันสิบเอ็ด ครับ เป็นการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศพณท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีครับ โดยในงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณรัตนาจันทรเทียน ประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรครับ และดรทรงพรจันเทศ ประธานกรรมการบริษัทเครือบริษัท ที ที ซี กรุ๊ปจำกัดครับ และกรรมการที่ปรึกษาด้านระดมทุนมูลนิธิสืบนาคเสถียรได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันกอล์ฟในครั้งนี้ครับ เพื่อนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปสมทบทุนมูลนิธิสืบนาคเสถียรเพื่ออนุรักษ์ผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติของไทยต่อไปครับ การแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะครับ ณ สนามกอล์ฟกรุงเทพกีฬาครับ ถ้าหากว่านักกอล์ฟท่านใดสนใจร่วมการแข่งขันกอล์ฟในครั้งนี้สามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ นะครับ แล้วไปพบกับพวกเราที่สนามกอล์ฟกรุงเทพกีฬากันนะครับ